สวัสดีครับจากร้าน อี วี PROSHOP นะครับ วันนี้ทางร้าน อี วี PROSHOP ก็มี product ใหม่มาอีก product หนึ่งนะครับเป็นสามล้อไฟฟ้านะครับเป็นแบบ หนึ่งถึงสาม ที่นั่งนะฮะ ครับตัวนี้เป็นโมเดลใหม่โมใหม่เลย เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูครับผม โมเดลใหม่ของเราเป็นสามล้อ หนึ่งถึงสาม ที่นั่งนะครับ ปรับเบาะได้นะครับเป็น หนึ่งถึงสาม ที่นั่งเลย นะครับ ตัวนี้ชื่อรุ่น อี วี แปดสามสาม นะครับ นะฮะ สเปคจะอยู่ที่มอเตอร์นะครับ หนึ่งพัน วัตต์ แบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะฮะ โอเคเดี๋ยวพาดูนะฮะว่ามีสีอะไรบ้างตอนนี้มาเข้ามาเยอะเลยนะครับอันนี้สีชมพูครับผม แล้วก็มีสีม่วงนะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีเขียวมิ้นท์ นะครับ แล้วก็อ่ะมาดูด้านนู้นนะฮะนี่สีแดงนะฮะ ครับสีแดงครับ สีเขียวนะฮะ สีครีมน้ำตาลนะฮะสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เป็น สีที่พิเศษเลยนะฮะ สีเป็นสีฟ้าน้ำเงินนะฮะ นะครับแต่พื้นสีแดง นะฮะ ตัวพื้นจะเป็นสีแดงนะครับจะค่อนข้างคอนทราสต์กันนิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่าถ้าเป็นสีอื่นจะเป็นพื้นสีครีมนะครับจะมีสีเดียวที่เป็น พื้นออกสีแดงนะครับ โอเค นะฮะสีก็มีอยู่ประมาณนี้ครับตอนนี้เข้ามาอยู่ ล็อตหนึ่งนะครับ ก่อนนี้เป็นล็อตแรกนะฮะ โอเคเดี๋ยวผม เอาขึ้นไปให้ดูชัดๆหนึ่งคัน โอเค โอเคครับ อ่า อ่าเดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะฮะของรุ่นนี้เลยนะครับว่ามันแตกต่างจากรุ่นเก่ายังไง นะฮะอันดับแรกที่เรามองเห็นชัดๆเลยนะฮะ ตะกร้านะครับจะมี ตัวแผ่นรองมานะครับแล้วก็มีฝาปิดมาด้วยนะครับ แล้วก็มีช่องใส่ขวดน้ำได้ด้วยนะฮะแล้วก็ในส่วนตรงนี้มีเบาะเด็กนะครับ กดลงมาได้นะฮะ แล้วก็เบาะเลื่อนเป็นสามที่นั่งได้นะครับ อ่า นี่นะฮะ ก็จะเป็นสามที่นั่งรวมเบาะเด็กนะครับ แล้วก็ช่องนี้นะฮะเก็บของได้ นะครับเป็นช่องเก็บของ นะครับ โอเค นะฮะตัวเบาะเด็กนะฮะเอาลงพับขึ้นแล้วก็กดลงช่วยนิดหนึ่งก็ได้นะฮะครับ นี่นะฮะก็คือถ้ามีคนซ้อนคนซ้อนขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ด้านหลัง เดี๋ยวนะฮะผมเก็บเบาะหน้าก่อนด้านหลังเลื่อนเข้ามานะครับปึ๊บ อ่าให้ล็อกนะครับ อ่ามาดูข้างหลังก็เป็นกล่องเก็บของนะครับก็สีครีมเหมือนกัน นะฮะตัวนี้เป็นกุญแจดอกเดียวกันนะฮะ ครับ ปกติจะมีกระจกให้อยู่แล้วนะครับถ้าส่งในกรุงเทพเราก็จะติดกระจกไปให้ด้วยนะครับแต่ถ้าต่างจังหวัดก็ลูกค้าสามารถติดเองได้ครับไม่ยาก โอเค เนี่ย พื้นที่กว้างด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้อาจจะไม่กว้างมากนะครับ นะฮะ แต่ก็ไม่ได้แคบ ซะเกินไปนะครับคือถ้ากว้างมันก็จะมีรุ่นอื่นนะฮะ อาจจะเป็นรุ่นแปดหนึ่งหนึ่งรู้สึกจะกว้างกว่านี้นะครับในช่วงของด้านหน้านะครับตัวนี้ก็แฮนด์จะเข้ามานิดนึง อาจจะรู้สึกแคบกว่าหน่อยนะครับ แล้วเวลาเด็กนั่งก็จะแคบกว่าอีกนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นแปดหนึ่งหนึ่ง แปดสองสองอะไรเงี้ยฮะตัวนั้นก็เป็นโมเดลเก่าก็จริงแต่ก็คือจะรู้สึกจะกว้างกว่านี้ นะครับตัวนี้มี ปุ่มล็อก กันรถไหลนะฮะให้สองฝั่งเลย นี่นะครับ บีบเข้ามาปุ๊บกดปุ่ม ปล่อยกั้นเบรกนะครับ ใช้งานปุ๊บก็บีบทีหนึ่ง นะครับใช้งานบีบทีหนึ่ง นะฮะ โอเคผมเปิดหน้าจอให้ดูนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมี D เดินหน้า R ถอยหลังถอยหลังก็จะมีเสียงนะครับ อันนี้เป็นล็อกความเร็วครับหนึ่ง สอง สาม เบอร์หนึ่งล็อกประมาณยี่สิบต้นๆเบอร์สองประมาณยี่สิบปลายๆเบอร์สามก็ไม่ได้ล็อกนะฮะก็คือปล่อยเต็มที่ตัวนี้ก็หน้าจอจะขึ้นประมาณถึงสี่สิบเลยนะฮะแต่ความเร็วจริงอยู่ประมาณสักสามสิบ สามสิบห้าประมาณนี้แหละครับ นะฮะนี่เสียงแต่นะฮะไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวก็มีเสียงนะครับ อ่าแล้วก็มีเปิดปิดไฟนะครับเปิดปิดไฟหน้า นะครับอ่าเรามาดูหน้าจอนะครับ หน้าจอก็จะมีบอก ระยะทางนะครับอันนี้เป็นระยะทางแล้วก็เป็นกิโลเมตรนะฮะก็ตัวนี้กิโลเมตร per ชั่วโมงนะฮะตัวนี้เป็นความเร็วนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นระดับแบตเตอรี่นะครับเขียวสามขีดอันนี้คือ แบตเตอรี่เต็มนะครับมันจะค่อยๆดับตั้งแต่บนลงล่างนะฮะพอเขียวหายหมดแดงจะกระพริบแล้วกรอบกรอบตัวแบตเตอรี่จะกระพริบไปด้วยนะฮะ โอเค แล้วก็ตัวนี้มีช่อง วางโทรศัพท์ได้นะครับวางโทรศัพท์ได้นิดหนึ่งนะฮะ กับตัวนี้ก็คือ body ด้านหน้าฮะ body ด้านหน้าจะเป็น body ใหม่ นะครับไอ้ที่ว่าโมเดลใหม่ก็คือ body ด้านหน้าชุดนี้ฮะใหม่เลย นะครับตัวนี้จะคล้ายๆกับรุ่นใหญ่รุ่นหนึ่งก็คือรุ่นสองหนึ่งศูนย์ที่เป็นสองตอน ที่ซึ่งเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ นะ มีไฟ daylight ตัวนี้นะฮะด้านล่างจะเป็นไฟ daylight นะครับ เนี่ยนะไฟ daylight แล้วก็เปิดปิดไฟหน้า ตัวนี้นะครับ โอเค ด้านท้ายก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ นะฮะ นะฮะ ไฟ แอล อี ดี ด้านท้ายนะครับปิดเปิดนะครับ เปิดไฟเลี้ยว อันนี้ไฟเลี้ยวนะครับไฟเบรก ครับผม โอเค ก็ standard ของรถรุ่นนี้ฮะเบรกสามจุดนะฮะมีเบรกหน้าเบรกหลังเบรกหลังนี่เบรกได้ทั้งเบรกมือนะฮะ อ่ากำเบรกก็ได้นะฮะหรือจะเหยียบเหยียบ ตรงเท้าเท้าขวาก็เหยียบได้นะครับ โอเค อ่าเดี๋ยวผมลอง ขับขี่ให้ดู ฮะ เนี่ย วงเลี้ยวก็ถือว่าโอเคครับค่อนข้างกระชับนะฮะ วงเลี้ยวก็ชับอยู่นะครับ เนี่ยคล่องตัวนะครับวงเลี้ยวแคบ อ่าวงเลี้ยวแคบใช้ได้ครับ อ่าเดี๋ยวผมลองวิ่งไปดูว่าความเร็วมันขึ้นเท่าไหร่ อันนี้เบอร์สาม โอเค หน้าจอความเร็วขึ้นประมาณ สี่สิบ สี่สิบสี่นะฮะแต่จริงๆความเร็วจริงน่าอยู่ประมาณสามสิบ สามสิบห้าเนี่ยครับอันนี้ไมค์อาจจะอ่อนนิดนึง นะครับ ตัวนี้มอเตอร์นะฮะมอเตอร์ หนึ่งพัน วัตต์ก็จริงนะครับแต่เป็นมอเตอร์แบบรถสามล้อธรรมดาใช้งานทั่วไป ก็จะไม่ได้แรงมากนะครับออกตัวก็จะนุ่มๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ ในส่วนของรถกระบะพันวัตต์เหมือนกันแต่ตัวนั้นจะเป็นมอเตอร์ torque นะฮะก็จะแรงกว่านี้นะฮะบางทีดูดูแค่กำลังวัตต์ไม่ได้ต้องดูว่าเป็นมอเตอร์ type แบบไหนอะไรเงี้ยนะครับ ครับตัว อี วี แปดสามสาม นี่นะครับยางนะฮะจะเป็นยาง tubeless นะครับไม่มียางในนะครับขอบเป็นขอบแปดนิ้วนะครับล้อแม็กแปดนิ้วนะครับ ยางจะเป็นไซส์ สามจุดศูนย์ศูนย์ขีดแปด นะฮะ โอเค ครับผมก็ในส่วนของ อี วี แปดสามสาม โมเดลใหม่ตัวนี้นะฮะอันนี้เพิ่งเข้ามาเดือนสิบเอ็ดนี่เลยนะครับ เดือนสิบเอ็ดปีหกเจ็ดนะฮะ ครับผมตอนนี้ก็เลยมาอัปเดตให้ทาง ลูกค้าได้ลองดูได้พิจารณาดูนะครับ โอเคในส่วนของราคาโปรโมชั่นนะครับ ลูกค้าสามารถเข้าไปเช็คที่เว็บไซต์ได้นะครับเป็นอัปเดต real time เลยนะฮะว่าตอนนี้โปรโมชั่นยังไงหรือถ้าลูกค้า อาอยากจะสอบถามเลยนะฮะสนใจ โทรติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า สี่ หก ห้า หก สอง นะฮะหรืออยากเห็นคลิปการใช้งานแต่ละรุ่นสามารถดูได้ในเว็บไซต์นะครับ อี วี ProShop Search Google ได้เลยนะฮะ โอเคก็วันนี้ก็รีวิว อี วี แปดสามสาม ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ